โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมด้วยครับวันนี้อยู่กับรายการเดินกับดนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Minecraft ใน map เอ่อ Beyond Cosmo นั่นเองนะก็ซึ่งเป็น map ที่เกี่ยวกับเอ่อเราได้มีซอมบี้ที่ติดเชื้อนะ จากเอ่อซอมบี้ติดเชื้อปรสิตแล้วเราก็ต้องออกไปจากโลกใบนี้นะ แล้วเราก็จะดูว่าเราจะหาทางออกจากโลกใบนี้ยังไงกันดีนั่นเองโอ้โห เอาเก็บมาเลยนะเอาล่ะวิธีการที่เราจะออกไปจากที่นี่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเราต้องทำอะไรบ้างนะ เฮ้ยกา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  โอเคเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะว่าเรามี mod อะไรกันบ้างนะ ก็คือเราจะมี Butcher Guide นั่นเองนะ ก็คือเราจะต้องหั่นอาหารนะ มันจะมีทั้งเลือดทั้งหัวใจทั้งเอ่ออะไรก็ไม่รู้อะนะเต็มไปหมดเลยนะ เลือดได้จากนั่นนู่นนี่นั่นนู่นนั่นนี่นะอ่าส่วนมีดมีมีดมีเอ้ยเอ้ยอย่าตัวอะไรอะ เพิ่งเดย์อ่านหนังสืออยู่ อันนี้ก็จะเป็นคนที่นะ ผู้ติดเชื้อหรือเปล่าแต่ที่รู้คือ โอ้ยโอ้ยมันมีหลายตัวมากท่านผู้ชม เฮ้ยเริ่มมาเราก็จะตุยแล้วนะไม่เอานะ เกมนี้มีมีวิ่งแล้วอะไรอ่ะเอ้ยเอาเอาโดนน้ำแข็งกันอย่าน้ำแข็งดูดไม่นะ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ก่อนเลยนะผู้ชม ไม่เห็นบล็อกเลยนะ เออมันตัดธรรมดาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสิ เหมือนเราจะ ตัดไม้ไม่ได้นะทุกคนเกิดอะไรขึ้นเอ่ย แล้วขุดดินได้ไหมเราเรียกขุดดินได้อยู่นะ ตีเห็ดได้ป่ะ ตีเห็ดตีได้ ตีไม้น่าจะยังโอเคเราเตรียมบล็อกไว้เยอะดีกว่านะเพราะว่าเรามีบล็อกเยอะมันก็เหมาะแก่การที่จะเอาชีวิตรอดนะต่อบล็อกขึ้นไปสองบล็อกแล้วก็ตีมอนนั่นเอง โอ้เจออีกแล้ว เอ้ยบล็อกกันไหนวะวิถีนินจา มาเด้อืม อืม อืมมาเด้ มาเด้มาเด้ อืม เอาตีรัวๆอืม อืมอ้าวมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหมันเยอะจัง มาอีกมาอีกเต็มเลย เฮ้ย มาไหมอ่ะ โอ้ไม่ drop ของด้วย อือเรียบร้อยตัวแรก ทีเดียวอือโอ้ย นิดนึงนะทุกคนอืมนิดเดียวเรียบร้อย ไม่ drop อะไรเลยนะโอ้โหขี้จูมากตีตั้งนานโอเคจะอธิบายต่อนะทุกคนก็คือ มันจะเป็นโลกที่ล่มสลายนั่นเองนะเราต้องหาทางออกจากที่นี่นะ แต่ว่าผมมาเล่นเซิร์ฟนี้ผมมาเล่น mod นี้เพราะมันมีปืนนั่นเอง <laughs> ผมอยากยิงปืนโอเคเราก็มี map อยู่นะว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้างนะเกาะนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยเหมือนจะมีตรงนี้มีไฟนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนี้กันเลยก็คือมันสามารถบินไปดาวดาวอื่นได้นั่นเองทุกคนผมจะว่าผมจะบินไปดาวไปดูดาวอังคารซะหน่อยนะนี่ไอ้บนดาวพวกนี้เราไปได้หมดเลยนะทุกคน เออเออ โอ้ไปเอาตรงนี้ดิโอ้ยโยโยโย เออเจอบ้านที่สามารถอยู่ได้นะ อันนี้แสงอะไรแสงลาวานะทุกคนโอ้โหขี้โม้เบบีมากโอเคเราไปต่อทุกคนตอนนี้โอ้โหมี เอฟ ซี ตามหลังเรามาเต็มเลยนะแล้วก็ตรงนี้ไม่น่าวิ่งเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนเอ่อเฮ้ยอะไรอ่ะมามามาแมงแมงมุมใส่เกาะเฮ้ยหมา อย่าไปโอ้ยแล้วเราวิ่งหมดแล้วทุกคน โอ้ยเราอาหารจะหมดแล้ว เราต้องรีบไปทุกคนอย่า อย่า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 เราไม่มีวิ่งนะทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยธนูธนูธนู ดำน้ำดำน้ำดำน้ำหนีบอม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  อ่ามันเดินช้านะทุกคน อ่ะ เออตอนนี้อ๋อมันไม่ใช่เสียงซอมบี้นะเป็นเสียงท้องร้องนั่นเอง <laughs> เอาละ ถ้าเราขุดไม้ไม่ได้แบบนี้เราก็โอ้หน้ามืดหน้ามืด หน้ามืดไม่พอตาบัวตามัวเจอซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ยถอยไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้โหแล้วเรื่องแสงอย่างนี้ เออแล้วมันจะเป็น creeper เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะโอ้โหนี่จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลนะเพราะว่าเรา เราสามารถที่จะบินไป เอ่อที่อื่นได้นั่นเองนะ แต่ตอนเนี้ย เอ้ยไอ้เจ้าแมว โอเคเวลาไม่คอยท่าทุกคน เราค่อยๆไปนะ เราจะเอ้ยนี่ไงปลาเรากินปลาเรากินปลาก่อนได้ไหม อือ อือโอเค โอเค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 ลองท้องไปก่อน เหมือนจะเป็น อะไรแตกเหมือนจะเป็นถนนนะทุกคน ถนนคำถามคือจะขึ้นไปยังไงโอเคเรามีบล็อกหินอยู่ห้าบล็อก บล็อกไม้อยู่ห้า มีซอมบี้อยู่สิบนะทุกคน <laughs> ไอ้หวังว่าไอ้แมงมุมตัวนี้มันจะไม่เจอเรานะแบบว่า คงแบบตาทิพย์อะไรเงี้ยอืมอืม อืมเอาตีมันลงน้ำทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตีมันลงน้ำเออนี่แหละ นี่พอมันลงน้ำแล้วมันก็จะช้าลงไปนิดหน่อยนะทุกคน โอเค เราก็โดดขึ้นมาเลยนะ เราก็ไปจากที่นี่นะ โอ้โหแม่งต้อนรับเราอย่างนี้เลยอืมอืมอืม ลงไป เฮ้ยมันชักใหญ่ เฮ้ย เฮ้ยล่วงโอ้ จะเอาใช่ไหมเนี่ยฮะ เอฟ ซี มีหลายคนจัดอืม ไปไปโอ้ยโอ้ยมันยังจะโดดมาตีเราได้อีก โอ้โห โอเคตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงสะพานแล้วนะทุกคนเราก็ออกมาไกลพอสมควรเลยนะ โอ้โห อุ้ยนี่เราเจอของชิ้นแรกนะคือพวกอาหารแล้วก็รองเท้า โอ้โหแสดงว่ารถทุกคันมันจะมีที่รูทหรือเปล่า อ๋อรถทุกคันมันจะมีให้รูทนะ โอ้ตามสภาพนะทุกคน โอเคเราต้องเดินตามรถไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะได้มีเอ่อของกินระหว่างทางแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราก็จะมีมีของนั่นเองนะโอ้โห ผมไม่รู้มีทุกคันหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะเกือบทุกคันนะอ๋อนี่ไง อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย มันมีกระสุนด้วยทุกคนจุดห้าศูนย์นะแล้วก็มีอาหารมีแอปเปิลนะ เฮ้ยมีถังแล้วก็มีบล็อกเหล็ก เอาบล็อกเหล็กมาทำอะไรเอ่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ้าว เฮ้ยที่ขุดแร่ เฮ้ยเนื้อหมู เฮ้ยถามจริง มันยังไม่บูดอีกเหรอนี่มันเมืองล่มสลายนะ เจออะไรแล้วก็เอาที่ขุดแร่เจาะหัวไปเลยนะทุกคน โอ้ตัวอะไร สวัสดีฮะ นี่จะเป็นตัวติดเชื้อตัวแรกที่เราเจอนะทุกคนแล้วมันก็ทำการเห็นเราเรียบร้อยแล้วมันปาใส่อะไรก็ไม่รู้ โอเคโอเคยอมแล้วยอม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  ไม่ตามมานะเออเออน่าจะห่วงอาณาเขตมากกว่านะทุกคนทหารก็มี โหลงไม่ได้ขึ้นก็ไม่ดี ฝั่งนี้ล่ะ เฮ้ยเราสามารถย่องไปได้ไหมอ่ะแล้วเราวิ่งฝ่าไปเราจะตายไหมครับทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ ทำการวิ่งฝ่าไปเลยแบบสิ้นคิด เออแต่เราต้อง นี่นะ โอเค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 มันมาไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันมันมันมาได้ทุกคนคุณนึกว่ามันผ่านรถมาไม่ได้ อย่า เออ เออสโนไทก้าอะไรไม่สนใจหรอก โหที่ขุด แล้วที่ขุดมาเยอะเกินไปหรือเปล่า คำถามคือ ใช่แล้วเยอะมาก โอ้โหแล้วมืดแล้วจังหวะนี้ อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย คน มันคืออัศวินดำหรอ ไปเรื่อยอ่ะ โหอุ้ย โหน่ากลัวมาก โหดูเสียงเดิน มันต่อสู้กับทุกตัวเลยนะที่เป็น monster นะ เอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งมายุ่งกับมันเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โห ถ้าพี่แกจะโหดขนาดนั้น โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็มีอัศวินเหมือนกันโอเคเราไปดีกว่าทุกคน ที่นี่มัน ไม่ปลอดภัยละมันแปลกๆกันทุกคน ไม่ใช่แค่แปลกธรรมดาแปลกแปลก เฮ้ยไม่มี เฮ้ยโอ้ยโอ้ซอมบี้มีตีเบ็ดด้วย มันตีปิ้นใส่อืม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 โอ้มาตีปิ้นใส่เราได้ไงเนี่ยฮะ ไม่ใช่นะ ตอนนี้ยูเยียนะข้างล่างยูเยียเลยนะ อุ้ยเอ้าโอ้กูบอกข้างล่างยูเยียแล้วกูล่วง โอ้ เอฟ ซี เต็มเลย หนึ่งสองอ่า เรียบร้อย โห โอ้ โอ้ เอฟ ซี เต็มเลยไม่นะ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  เอ้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยบ้านบ้านทุกคนบ้านบ้านบ้าน มีบ้านมีบ้านมีบ้าน มีบ้านมีบ้านมีบ้านโอ้ยเราขออยู่บ้านได้ไหม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะเป็นมันจะเป็นแค่ห้อง มันจะเป็นแค่ห้องแต่ขออนุญาต เข้าไปไม่มีห้องเหรอ โอ้ โอ้ อย่าตี เออ creeper โอ้ เราตรงไปเรื่อยที่ที่เราเอ้ยเจอบ้านทุกคน บ้านบวกพร้อมทหาร <laughs> เดี๋ยวเรา เข้าไปดูในบ้านก่อนนะว่ามันมีอะไร แล้วซอมบี้มันไม่ตีกับทหารเหรอมันช่วยกันตี มันเป็นทหารไม่ตีซอมบี้ได้ไงวะเราเข้าบ้านก่อนนะทุกคน เฮ้ย โอ้ โหมีตู้เย็นด้วยเหรอ โอ้ของ กกกกีตาร์ เหรอ มีเงินนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูดูนะ ข้างนอกมีกล่องคราฟให้เรา มีตะปู โอเค ผมว่าผมจะยึดบ้านหลังนี้เป็นบ้านเรานะ โอเค โอ้ยโอ้มันพังอ่ะตรงเนี้ย ไม่เป็นไรครับเราเสริมแกร่งให้ได้นะแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรเข้ามาได้แล้วนะ โดย โดยสังเขปนั่นเอง โอเคซ่อมประมาณนี้ก่อน ผมหวังว่าซอมบี้จะทุบประตูเข้ามาไม่ได้นะ อืมหวังเอาไว้ก็ได้แค่หวัง เฮ้ยเราเจอเตียงนอนทุกคนข้างหน้าเห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต save spawn ที่นี่ก่อนนะ ผมว่าผมจะเอาบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านเราเลยนะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้ spawn ไม่ใช่ถังขยะ โอ้โหเวรกรรม โอเคเรานอนตรงนี้ก็ได้นะ โอเคเรา save spawn แล้ว เรียบร้อย ก่อนอื่นเลย เราสำรวจหลังบ้านหรือยัง นี่ก็มีถังขยะนะ โอเคเราพยายามซ่อมรอยรูรั่วที่มีทั้งหมดที่นี่นะผมจะอธิบายทุกอย่างในเกมนี้นะให้ท่านผู้ชมได้รู้แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะไปเริ่มการผจญภัยกันแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรนั่นเองนะหลังจากที่เราหนีตายเพื่อหาบ้านอยู่มาสักพักหนึ่งนะ Butcher Guide นะอย่างที่เราบอกไปว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการแล่เนื้อนะ เออเพื่อที่จะเอาทำเป็นอาหารนั่นเองนะเราก็จะได้เจออาหารที่มันสดใหม่แล้วก็วัคซีนเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะเราเอานี้ก่อนเลย Super Warfare Menu โอเคอย่าพึ่งกันเอาเป็น เอ่อ parkour นะ parkour ก็จะมีโดดวิ่งไปโดดหยงๆนะ เหมือนจะมีไต่กำแพงไหม น่าจะใช่นะ เออมี stamina มีปากง parkour นะ ผมไม่ต้องอธิบายเยอะนะเรื่อง parkour นะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้เยอะหรอก เราเน้นวิ่งอย่างเดียว เอ่อซอมบี้ survival เหรอ ยังเพิ่งเอ่อซอมบี้นะการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะอาวุธเราก็จะมีต่างๆนานานะนี่คืออาวุธเรามีนะต่อมาเป็น quest เรานะ ต้องทำอะไรบ้างอ๋อเราสามารถซื้อของได้จากที่นี่เหรอ อ๋อ เราไปฟาร์มเงินแล้วก็มาซื้อของได้นะทุกคนนะ โอเคเราไปดู <laughs> โอ้เต็มเลยนะทุกคน นี่เป็น shop นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ที่คงที่ขุดหรืออะไรต่างๆนะ chapter หนึ่ง chapter สอง how to ตรง how to start mid game end game โอ้ โอ้ my god นะ ผมว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อย lag มากนะ ผมว่าเราน่าจะเล่นได้ยาวๆ โอเค งั้น เอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้นะ ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำ quest ไอ้พวกเนี้ยให้มันเสร็จสิ้นไปเลยนะ เพื่อที่เราจะได้บินออกจากโลกนี้นะ โลกที่มันมีแต่ซอมบี้นะ ไปอยู่ดาวที่มันโอเคดีกว่านะ งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ เดินกับดนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วไว้เจอกันวันใหม่ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะ part หน้าเราจะไปทำภารกิจกัน let's go baby.